มื้อนี้สิรีวิวส้มตำยายเพิงนะคะ สิลองเบิ่งว่าสิแซ่บส่ำใด สั่งมาสามถุง โอ้บักพริกแม่โปร โอ้ โอ้ พริกเป็นสวน กินไปแล้วถุงหนึ่ง ก็รีวิว อันนี้เรื่องสิรีวิว อัดวิดีโอ มัน โอเคโอเคไหม อือฮึ อันนี้สตอค่ะสตอ กินไปก่อน นี่แคบหมู กรอบ อันนี้ผักมื้อนี้บ่มีกินผักอันนี้ไปก่อน หาผู้ใดมักเผ็ดอีกแตก อันนี้แกงเห็ดขมค่ะ ปลาหมึกทอด ไก่ทอด ไก่ย่าง ตามด้วยผลไม้ค่ะแค่นาที